นี่ล่ะพี่น้องยายเคี่ยวมาจักพักหนึ่งแล้ว โดนอยู่ ประมาณจัก สิครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ให้น้ำงวดลงส่ำนี้ล่ะบ่เห็นหุงเนาะ ควร ยายก็สิเติมน้ำนี่เคี่ยวลงจนน้ำงวดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่เห็นหุง ยายก็สิเติมน้ำบัดนี้ เคี่ยวกระดูก น้ำล้างครกลงไป ส่ำนี้พอแล้ว คันอยากได้น้ำอีกก็เอามาใส่อีก เคี่ยวลงโอ้ย จนเครื่องเข้ากันกับเนื้อกับกระดูกนี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเอามาเติมอีกจักหน่อย แล้วเราก็จั่งสิมาซิมเบิ่งว่า เพิ่นขาดหยังขาดหวานขาด เค็มก็ว่าไป เคี่ยวปานนี้เดะพี่น้อง ยายก็สิเอาน้ำใส่อีกจักหน่อย น้ำน้อยเกินไป มื้อนี้บ่มีไข่ดอกพี่น้อง น้ำเติมเข้าไป เอาส่ำนี้แหละ เพราะกระดูก ก็เคี่ยวมาเป็นเวลา โดนเติบแล้ว ซิมเบิ่งความหวานความเค็ม ความนัว ยายก็สิเอาส่ำนี้ ซิมเบิ่งแล้วต้องได้เติม เกลือเข้าไป เพราะว่าเราเติมน้ำเด้ รอให้หม้อเดือดยายก็จั่งสิใส่ ผงพะโล้เข้าไป แต่ก่อนนี่บ่มีดอกผงพะโล้มีแต่เฮ็ดเอา มีแต่เราเคี่ยวเครื่องเคี่ยว พริกไทยรากผักชี มันบ่หวานยายสิใส่อีกจัก สองช้อน ต้มพะโล้คันบ่หวานนำหน้าก็บ่แซ่บดอก เดี๋ยวเราจั่งเติมอีก น้ำเอาส่ำนี้ล่ะ บ่มีไข่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ไข่มันเหลืออยู่หน่อยใบ ยายก็เลยบ่เฮ็ดใส่ เลยเอาส่ำนี้ ปล่อยให้หม้อเพิ่นเดือดบาดนี้ หม้อเดือดแล้วยายก็สิใส่ผงพะโล้เข้าไป ใส่ใบบักกูดลงหน่อย คันเฮาเฮ็ดขายเฮาก็บ่ได้นั่นดอก เฮาต้องเคี่ยว แต่ก่อนนี่ยายเคยเฮ็ดขายเนาะ เคี่ยวไว้เป็น 4-5 ชั่วโมงพี่น้อง เคี่ยวเครื่องกระเทียม พริกไทย หอมแดง รากผักชีเคี่ยวไว้ หม้อเบอร์ 40 เคี่ยวไว้ หอมกระเทียมก็หลาย เคี่ยว เคี่ยวกระดูกหมู เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวอัน แล้วก็จั่งเอากระดูกหมู เอาเนื้อขา เอาขาลงใส่ น้ำพอเหมาะ พอควร พอท่วม สีสิท่วมเนื้อนี่ล่ะ แล้วปล่อยเคี่ยวเพิ่นไว้ให้น้ำแรกนี่งวดลงเลย จั่งมาเติมน้ำสอง จั่งมาปรุง แต่ก่อนเฮ็ดบ่เคยมีดอกผงพะโล้ มีแต่เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวเครื่องหอม เครื่องกระเทียมซื่อๆ เคี่ยวน้ำตาลให้แดงๆ แดงไปทางสีส้ำๆ เอาโหน้ำจวดใส่ เคี่ยวไว้เป็น 4-5 ชั่วโมง พอแต่น้ำเติมแล้ว โอ้ย เฮ็ดจั่งซั้นมันจั่งค่อยบ่เสียง่าย อันนี้เฮาเฮ็ดกินแบบธรรมดาซื่อๆ เฮาบ่ได้เฮ็ดขาย คันเฮ็ดขายต้องเคี่ยวคักๆ เพิ่นจั่งสิบ่ได้เสียได้บูดง่าย สีสันก็ได้แล้วนี่ ให้หม้อเดือด ยายก็สิเติมผงพะโล้ลงไป ก็เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวยายสิซิมเบิ่งอีกก่อน เพราะว่าเคี่ยวตั้งแต่เครื่องหอมเครื่องกระเทียม น้ำเพิ่นงวดลงเทื่อหนึ่งแล้วนี่ นั่น หวานได้ที่ ดีไม่ดีเติมอีกจักหน่อย เฮ็ดพะโล้ก็เปลืองน้ำตาลอยู่เด้ เป็น 7-8 ช้อนแล้วพี่น้อง เคี่ยวไปอีกจักพักกันพี่น้อง เคี่ยวไป เคี่ยวไป ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ยังบ่ทันได้จบ <laughs> ดูขั้นตอนต่อไป หม้อเริ่มเดือด